อันนี้เอ่อ bright please bright. Oh,
No.
now very very black black.
Good black อะ Cause I'm หล่อ black white หล่อ white หล่อหล่อ every day.
Please bright and start.
อ่ะ I don't know how
Oh, oh, well, I think don't start.
start เนี่ย I say start
Ah, why why don't tell?
เทลแล้ว now start
Oh,
หล่อ
อันนี้อะไรอ่ะ Facebook,
No.
Insta?
No.
อืม
เอ
Cloud.
Skype.
Oh, you Sky gamin Club.
Skype.
จิ๊บจิ๊บโอ้
สวัสดีครับผม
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 อร่อย อร่อยอร่อยมากมากโอ้โห
นั่งฟังเสียงเครื่องตัดหญ้า
Earphone my อืมไม่สวย กามิน
My phone very สวย
กามินปกติ very สวย
พูดไม่รู้เรื่อง อยู่ไทยตั้งกี่เดือนพูดไม่รู้เรื่องอะ
อืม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 
อายุเท่าไหร่นั่นน่ะ
อืม
อายุเท่าไหร่แล้ว
Yes.
อายุเท่าไหร่แล้ว
อืม
อายุเท่าไหร่แล้ว
อะไร
ร้อน
Not <laughs> sorry.
อายุ อายุเท่าไหร่แล้ว
อืม
อายุเท่าไหร่
อืม
อายุเท่าไหร่
กามิน thirty-one
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
ทำไมยังพูดไทยไม่รู้เรื่องเลย
อืมอืม
ทำไมแบบ speak ไทย not good
Um because love you.
โอ้โหอายเขาไหมเนี่ย คนมากินข้าวกันอยู่ อายเขาอายวัวไหมเนี่ยนะอายวัวอายโคเรียเซ่
อืม소
สู้โน่นโน่นโน่น
응?
บีบแบบบีบอะ
Beef 소
อ๋อแล้วอันเนี้ย
อันนี้
อ่ะ
คือไหน
คือเนี่ย
อ้าว
ยี่สิบกิโลนะครับ เพิ่มน้ำหนักทุกวัน
โอ้สปาเกตตีสปาเกตตีสปาเกตตี
ฟูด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 
สปาเกตตีสปาเกตตี
ขอบคุณครับ
ค่ะนี่อร่อยอันนี้จริงๆอร่อย
อร่อย
<laughs> อันนี้อร่อยฮ่าฮ่าอันนี้ very อร่อยดีใจ
ดีใจอะไรอ่ะ
อ้าวอร่อย
ดีใจอะไร
ดีใจดีใจ is oh อืม
ล่าสุดมาร้านนี้นะ
อืม 올
ปิด อย่าลืมนะครับ
올리 아니요
ปิดวันพุธ gamin don't big sound
gamin very อร่อย
บายเต น่ารักนะ วัวนะครับมีวัววิ่งอยู่เป็นฝูงเลยน่ารัก
Very in Korea, in Thailand, there so very pain.
ไม่แพง
My pain?
อืม
In Korea, very pain. So very pain. If if when people so have uh have so
รวยอ่ะ
รวย
อืมถ้าใครมีวัวที่นู่นรวย
อ่า
ที่นี่ก็คือ ไม่ได้แพงขนาดนั้น
อืม อร่อยมากๆอืม
มาทักทายเพื่อนๆนะครับ แป๊บหนึ่งอายเขานะครับปกติ
ว้าว
ไม่ค่อยชอบไลฟ์นอกสถานที่แบบนี้
จริงๆอร่อยมากๆ
เกรงใจคนเดี๋ยว คิดถึงทุกคนวันนี้วันหยุด Today free day
Today 동안
ตกงานอะไรอาเกนนี่
동안
Today ตกงาน Today ตกงาน
Today 동안
Today ตกงานนะ
in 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 Korea big sound
อ่า in in Korea big sound good
good.
Thailand big sound not good โอเค เออ good good
Sorry ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ เข้าใจค่ะ อันนี้ very อร่อย
น่ารักน่ารักน่ารัก
อร่อยจริงๆอร่อย ทุกคนลิลิลลิงกะลิทุกคนทำอะไร
อืมอืม
อร่อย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 
อืม
อร่อยอร่อย
อร่อยไม่แพงมากด้วยนะคือแบบเป็นราคาที่อร่อยกลางๆบางร้านไปกินสปาเกตตี้อยู่เนี่ย แพงมากแล้วก็ ไม่ได้อร่อยร้านนี้ร้อยร้อยกว่าบาท one hundred นิดๆ
one hundred
one hundred โจกึม
จริง
เออไม่แพง and
อื ม
อร่อยอร่อยหรือ two hundred เนี่ยแหละประมาณนั้น
อืมไม่แพงจริง
แต่อร่อยมาก
อันนี้อันนี้อร่อยอันนี้
อร่อยจริง
เอาไปดัก
ใครเคยมาบ้างร้านนี้ ผมเนี่ยมาล่าสุดปิดมากับที่บ้านขี่รถมากับแม่ดีเลยปิด อร่อยจริงนะครับ
Very อร่อย
ร้านอะไรยังไม่รู้ชื่อนะ
Very very อร่อย
แต่สปาเกตตี้อร่อยจริง
อันนี้จริงๆอร่อยอร่อยรีสอร์ท
อันนี้อร่อยมาก
ดีใจ
บรรยากาศดีครับ
You อันนี้ eat อร่อย อร่อย
you eat เนี่ย you โชว์เลยโชว์เลย
อันนี้ eat
โชว์โชว์เร็ว
you eat
you you โชว์ โอ้ย sorry sorry นี่ when you นี่นะเดี๋ยวชาลี kick you in water เลย
You kick in water?
Yeah.
ดีใจ
อืม
When when kick me?
Every day.
I want kick me. When kick me?
หล่อ
อร่อย
ชาลีเนี่ยหล่อ every day โบลิ่งมากๆหล่อ I don't know why.
Why spicy? ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Too much, too much.
อ้วนนะครับกินเยอะ ยี่สิบกิโลสามสิบกิโลแค่ปากซอย
อืม
ไปแล้วบ๊ายบายกันมาทักทายเพื่อนๆดีใจ เจอเพื่อนๆสวัสดีนะครับผม
No,
โน้อะไรอ่ะ
I I I want more.
เกรงใจคนอื่นเนาะ อ่ะ
ทุกคน อันนี้ no filter?
No filter.
But why สวยมากๆ
No อยากกินเอง
อือหือทำอะไรอยู่ ทำอะไรอยู่ทุกคน วันนี้ Sunday Free day อร่อยอร่อย restaurant come come.
อร่อยจริง
อืมอืมเอา
อืมอันเนี้ย take back home มะกินไม่หมด
I want 조금 eat.
อืมอืม สวัสดีนะครับ ขอให้วันพักผ่อนที่ดีนะครับ บ๊ายบายเลยเดี๋ยวชาลีบ๊ายบายก่อนอีทอีทก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณครับชาลีหล่อเสมอขอบคุณครับ